สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดตะโกซึ่งอยู่ที่ตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดแห่งนี้นะครับหลายคนก็คงจะรู้จักนะฮะหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกและเพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะช่องผมเป็นช่องรถไฟเอ๊ะแล้ววันนี้มาทำอะไรที่วัดเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาทำบุญไหว้พระหรือเปล่าคำตอบคือเปล่านะวันนี้เราก็จะพามาดูของดีบางสิ่งบางอย่างนะที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดแห่งนี้ก็มีบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรถไฟนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวตามผมมาดูนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนี้นะครับก็เป็นมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะแล้วก็มีผู้คนเนี่ยเดินทางมากราบไหว้นะเป็นจำนวนมากเลย ก็เดินเข้ามานะครับในบริเวณวัดนะ ก็จะมีของดีนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายของเราก็อาจจะเป็นหัวรถจักรไอน้ำโบราณนะ นี่นะครับก็จะตั้ง อยู่ภายในบริเวณวัด นี่นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาชมกัน นี่นะครับด้านหน้านี่ก็มีจุดเช็คอินอย่างสวยงามเลยนะครับสถานีหลวงพ่อรวยสถานีใหม่ <laughs> ก็จะมีหัวรถจักรไอน้ำ1คันนะครับแล้วก็มีรถลำเลียง1คันแล้วก็ท้ายที่สุดก็จะเป็นรถ เป็นเหมือนตู้ไม้นะครับเป็นรถโดยสารเดี๋ยวเราก็จะพามาชมกันนะครับ นะก็สำหรับข้อมูลเท่าที่ผมพอทราบมานะครับหัวรถจักรไอน้ำคันนี้เนี่ยก็เป็นรถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลข12นะครับถ้าข้อมูลบางส่วนผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย นะก็เป็นรถจักรไอน้ำนะครับที่เคยใช้งานในเส้นทางสายแม่กลองนะครับปี 2495สำหรับแบบล้อนะครับก็จะเป็น 4 6 แล้วก็2นะครับมีล้อนำนะครับ4ล้อล้อกำลังนะที่อยู่ตรงกลางนะครับ6ล้อแล้วก็ล้อตามนะครับ2ล้อ นี่นะครับก็อยู่ภายในวัดตะโกนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับนะขอบพ่วงก็จะเป็นเขาเรียกยังไงนะเป็นขอแบบ ABC หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เท่าที่พอทราบมานะครับบางส่วนเนี่ยก็มีการดัดแปลงนะคือไม่ได้เป็นเค้าโครงเดิมเนี่ย 100% เนี่ยก็มาเดินชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหัวรถจักรไอน้ำนะครับแล้วก็ผลิตที่บริษัท เฮนเชลแอนด์จอห์นนะที่ประเทศเยอรมัน อันนี้ก็เป็นห้องขับนะครับแล้วก็ ด้านบนนะนี่นะครับ โหเป็นกระดิ่งเป็นระฆังนะโอ้คลาสสิกมากเลย นี่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าหมายเลข2464นี่มันมีความเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า ในส่วนของรถลำเลียงนะครับก็ นี่นะมีทั้งหมด8ล้อนะเป็นล้อเล็กๆ ด้านหลังก็เป็นเจดีย์นะครับ มาชมในส่วนของ ห้องขับสักหน่อยนี่นะเขาบอกอะไรเนี่ยระวังผึ้งต่อยให้มันมีผึ้งด้วยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็ใช้ความระวังกันหน่อยนะ นี่นะครับบริเวณห้องขับนะครับ ก็ปีนขึ้นมาชมกันเลยนะครับจะได้เห็นกันชัดๆอันนี้นะห้องขับรถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลข 12นะหันมาชมทางนี้นะครับก็เป็นรถลำเลียงนะครับที่ ใช้บรรทุกฟืนนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิง ก็ลงมาชมกันต่อนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ปีนขึ้นไปดูแล้วนะ <laughs> มาถึงแล้วมันก็ต้อง ชมกันให้แบบเขาเรียกไงใกล้ชิดชัดเจนนะ ด้านหลังก็เหมือนกับจะมีเป็นไฟส่องนะครับ
โยมนะแน่นหนานะ เอามาวางรากฐานชีวิตของเรา
ดูบริเวณขอพ่วงนะระหว่างรถลำเลียงกับ ตู้โดยสาร นี่นะครับเป็นขอแบบโบราณก็คือแบบใช้สับเอานี่นะสับเกี่ยวเอา
รับน้ำพุทธมนต์กันคนละสิงสอง
ข้อมูลบางอย่างนะครับผมอาจจะพูดผิดบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ 100% นะครับก็ขออภัยนะผมก็บางทีก็อาจจะพูดตามที่เท่าที่เห็นนะ
แค่น้ำนองนะอย่าสู้น้ำ
ในส่วนของท้ายขบวนนะครับก็จะเป็น ตู้โดยสารไม้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถไฟจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะจริงนะครับ ดูจากลักษณะแล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นตู้แบบโบราณเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นสมัยก่อน ดูจากลวดลายนะ
สร้างคุณงามความดีของเราเข้าไว้
นี่นะครับก็มี4ล้อนะ
เรามาหนีความชั่วเรามาฝึกเด็กให้นำเด็กให้
เดี๋ยวมาชมบริเวณท้ายนะครับก็มีที่ยืนชมวิวนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นขอบพ่วง
ศรัทธานะเป็นสถานที่เชิญชวนใจ
ส่องภายในกันหน่อย เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมนะครับว่าด้านในนี้เป็นยังไง ไหนๆมาแล้วก็ขึ้นมาเลยนะ ก็มาชมด้านในของตู้โดยสารกันนะครับโอ้โหเป็นแบบ เป็นตู้ไม้ที่แบบโหคลาสสิกมากๆนะให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบย้อนยุคเลยนะ ด้านในนะครับก็อาจจะมีฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ได้มีคนขึ้นมาหรอกถ้าไม่ใช่ผม <laughs> นี่นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำนะ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับเปิดประตูมาก็เป็นโถง นี่นะครับ ก็ดูคลาสสิกดีนะครับลวดลายไม้ต่างๆนี่นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นชั้นวางของนะครับ โอ้โห ลวดลายวิจิตร เดี๋ยวเรากลับไปชมบริเวณด้านล่างนะครับ ครับตอนนี้เราก็ลงมาชมกันด้านล่างนะครับเดินชมบริเวณรอบๆคันนะหลังจากที่เราก็ได้ ขึ้นไปชมบนรถจักรไอน้ำแล้วนะทั้งหัวรถจักรทั้งรถลำเลียงนะครับแล้วก็รถโดยสารนะก็เป็น ที่เรียบร้อยนะครบแล้ว <laughs> มาทิ้งต้องมาให้คุ้ม นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินนะครับของวัดตะโก คนมาทำบุญไหว้พระนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปกับรถไฟสวยๆนี่นะครับ นี่วันนี้อากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ได้ร้อนจนเกินไปก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ทำให้ใจเราสงบด้วยนะอากาศเย็นก็จิตใจก็สบาย <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับมา ชมนะครับหัวรถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะครับหมายเลข 12 รถจักรไอน้ำเก่าแก่โบราณที่วัดตะโกนะครับ อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อนๆท่านใดนะครับมีโอกาสผ่านมาแถวนี้นะครับก็แวะมาเช็คอินกันได้นะครับถ่ายรูปสวยๆขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ
สร้างบุญสร้างกุศลกันเข้าไว้